สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีช่วงคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แอดมินก็มาทำงานปกติ แต่ถามว่ารายได้ปีนี้นะคะ ไม่ได้พุ่งกระฉูดเหมือนทุกปีที่ผ่านมา เพราะว่าช่วงเนี้ยคนไม่ค่อยออกจากบ้าน ไม่ค่อยออกมาช้อปปิ้ง ไม่ค่อยมา จับจ่ายใช้สอยนะคะ เพราะว่าเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าช่วงเนี้ยจะมีช่วงโควิดเข้ามา ในช่วงเวลานี้ด้วย ซึ่งเป็นมาแล้วก็2ปีแล้วเนาะ2ปีกว่าแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ดูแลตัวเอง การที่เราไม่ออกไปจับจ่ายใช้สอยทั่วๆไปนะคะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ ไม่เป็นไร ก็แอดมินก็มาทำงานปกตินะคะ มีลูกค้าหรือไม่มีเราก็มาทำงานปกติเพื่อที่ว่า เรามาเป็นกิจวัตรอยู่แล้วเนาะ อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ก็มาเผื่อมีใครหลงเข้ามาซื้อคูปองเนาะ เอาไปเป็น gift voucher สำหรับให้ญาติผู้ใหญ่ วันนี้ก็แอดมินก็จะมาพูดถึงเรื่องเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็ อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ วันนี้ก็วันที่ 11 ละ 11 อีก2อาทิตย์นะ เราก็จะได้ หยุดช่วงคริสต์มาสก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็คือวันที่ 24 นี่เราทำงานครึ่งวัน 25 เราก็หยุดอีก1วัน 26 นะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาทำงานปกติ แล้วก็ที่ร้านก็จะหยุดอีกทีก็คือวันที่ 31 กับวันที่ 1 เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ไม่ได้ไปปาร์ตี้ที่ไหนนะคะ FC เพียงแต่ว่าแอดมินก็หยุดพักผ่อนเนาะ เทศกาลเราก็ถือยึดหลักเทศกาลไปกับคนเยอรมันไปด้วย เพราะว่าเป็นวันครอบครัว ก็มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาให้ตัวเอง แล้วก็ถือเวลาพักผ่อนไปด้วยนะคะ ก็ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีของขวัญให้ใคร ก็เพราะว่าเรา อยากอยู่บ้านไม่ไปไหนนะคะ ทำอาหารทานเองที่บ้าน อาหารไทยก็อร่อยเลิศรสนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะ ก็อยากบอกให้ทุกคน ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกาย เพราะว่าช่วงที่เป็น ช่วงหน้าหนาวเนี่ย บางคนน่ะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย เพราะกลัวอากาศหนาวนะคะ แอดมินอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ออกไปเดินรับอากาศที่สดชื่นนะคะ อากาศสดชื่นเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ออกไปรับแสงแดดวิตามินดีนะคะ ทำให้กระดูกร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็วิตามินดีเนี่ยทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ บำรุงกระดูก บำรุงผิวพรรณนะคะ สังเกตได้เลยว่าคนส่วนมากเนี่ย ทำไมคนยุโรปไปเที่ยวแถบที่มีแสงแดดเยอะๆ เพราะว่าคนยุโรปเนี่ยจะมี แสงตะวันน้อยกว่าบ้านเรา อย่างเช่นอย่างคนสวีเดนนะคะ หนาวไปครึ่งปีนะคะ นั่นแหละค่ะ คือช่วงเนี้ย ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มอาหาร ทานอาหารที่มีสุขภาพ ดื่มเครื่องดื่มที่อุ่นๆ เพื่อปรับปรุงปรับร่างกายภายในให้อุ่นนะคะ ถ้าภายในโอเค อบอุ่นแล้วข้างนอกก็จะอุ่นตามมาด้วย แต่วันนี้ก็แอดมินก็อยากจะแนะนำคอลลาเจนตัวหนึ่งให้ทุกคนได้ลองชิมกันในช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ก็คือเป็นคอลลาเจนที่แอดมินก็ดื่มประจำอยู่นะคะ ก็บำรุงกระดูก บำรุงผิว บำรุงผม บำรุงเล็บ ทำให้ผิวพรรณสดใสนะคะ ตัวคอลลาเจนนี้ เดี๋ยวแอดมินเอามาให้ดูนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ นี่นะคะสำหรับแอดมินดื่มตัวนี้ค่ะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ ก็แอดมินดื่มมาแล้ว 3-4 เดือนแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองหน้าตาสดใส ตัวนี้ไม่ใช่ตัวลดน้ำหนักนะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่ก็ดื่มเพื่อบำรุงภายใน แต่บางคนดื่มแล้วน้ำหนักลด จริงๆแล้วไม่ได้ลดหรอกค่ะ ร่างกายกระชับขึ้นนะคะ ก็แอดมินก็ดื่มตัวนี้มา 4 เดือนแล้วก็คือการดื่มคอลลาเจนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะดื่มทุกวันจนถึงทั้งปี 2 ปี 3 ปีไม่ใช่นะคะ แอดมินอยากให้ทุกคนดื่มคอลลาเจนนะคะ ดื่มจริงแต่ขอให้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้าง ดื่มตัวเนี้ย 3-4 เดือนแล้วก็พักนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดดื่มไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นการดื้อยานะคะ ก่อนดื่มนะคะ เราจะดื่มคอลลาเจนตอนเช้านะคะ ตอนท้องว่าง เพราะว่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ คอลลาเจนที่เป็นตัวน้ำเนี่ยจะละลายจะซึมซับได้ดีกว่าตัวเม็ดนะคะ ก็ดื่มไปก็ซึมซับได้เลยนะคะ แต่ตัวเม็ดเนี่ยต้องไปกระจายให้มัน เป็นผงแหลกต้องรอน้ำมาซึมซับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องค่ะ เขย่าเขย่าดื่มได้เลย หลังที่เราตื่นมาดื่มน้ำ 10 นาที ก็มาดื่มคอลลาเจน แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็คือตอนเย็นนะคะ ท้องว่างดื่มคอลลาเจน ก็ดื่มน้ำตามด้วยนะคะ เดี๋ยวฟันจะผุเอา เพราะว่าในตัวคอลลาเจนมันมีรสชาติหวาน หวานกลมกล่อมออกสไตล์น้ำผึ้งนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นดอกไม้ป่า แค่ดมก็ยังน่าดื่มเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินดื่มให้ดูนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็ของดีบอกต่อนะคะ แอดมินก็ไม่ได้กำไรอะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่าแอดมินซื้อมาดื่มเอง เพียงแต่ว่า อยากแนะนำให้ทุกคนดื่มคอลลาเจน แต่อย่าดื่มเกินกำลังนะคะ คอลลาเจนดื่มเต็มที่ต่อวัน 100 มิลลิกรัมค่ะ มากกว่านั้นก็ไม่ดีแล้ว รสชาติดี ค่อยๆจิบ มีอารมณ์ ใส่อารมณ์เล็กน้อย ทำให้เรารู้สึก เหมือนเราจิบไวน์ค่ะ เอาง่ายๆ เหมือนเราจิบไวน์ จิบไป ได้กลิ่นไป ให้ร่างกายเราแบบสดชื่นนะคะ เดี๋ยวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ มีซิงค์ ผสมด้วย ทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระชุ่มกระชวยนะคะ นอกจากจะทำให้ผมสวย เล็บสวย ผิวสวย ฟันไม่ผุแล้วนะคะ ยังทำให้ ร่างกายกระชุ่มกระชวยค่ะ สำหรับคนที่ตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกเพลียๆ ก็หลังดื่มน้ำแล้วก็ดื่มคอลลาเจนตาม จะทำให้ท่านรู้สึก สดชื่นกลับมาได้รวดเร็วมากเลยค่ะ กระปรี้กระเปร่าอยากทำงานต่อไป นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ทุกท่าน แอดมินฝากไว้แค่นี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ รักสุขภาพตัวเอง คอลลาเจนนะคะ อย่าลืมทุกเช้าและก่อนนอน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เอาไว้พบกันใหม่